ขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ้ยน้อยจริงน้อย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 จริงน้อยน้อย เอ้ยทลายส่งไปลงดวงใจทำบุญ
วันเวลาที่ล่วงเลยผ่านไปนั้น
ครับ
บัดนี้ท่านทำอะไรอยู่
เพราะโชว์ชุดต่อไปนี้นะครับ ต้องไม่พลาดชมนะฮะเพราะว่าสั่งตรงมาจากแกรมมี่เดอะสตาร์เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับพวกเขาเลยครับ คุณบี้ คุณแก้มและกันเดอะสตาร์ครับ
เรากันเองอยู่แล้วเท่าเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้วอยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที ไกลกันได้อีกนิดนะชิดกันได้อีกหน่อยนะ
รักได้นะนะอ่ะคุณช่วยบอก อย่าลวงอย่าหลอกให้ฉันดีใจ หากฉันยืนรักไป คุณต้องรับไว้นะคุณ รักได้นะนะอ่ะคุณช่วยบอก อย่าลวงอย่าหลอกให้ฉันดีใจ นะหากฉันยืนรักไป คุณต้องรับไว้นะคุณ นะนะ
เรากันเองอยู่แล้วเท่าเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด
Yeah, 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 yeah.
บอกมาเธอเธอคิดยังไง
No, no.
คบกันมานานแล้วอยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ
อยากจะรู้ใจ
แค่กระซิบเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันท
ลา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 
ี
ก็แค่ยิ้มสวยแค่ดูดีตาเป็นประกายก็แค่นี้ทำไมฉันจะต้องหวั่นไหวบอกหน่อยสิก็เธอนั้นเนียนเกินคนไหนน้ำหอมก็ชวนให้หลงไหลเธอไม่ได้มีอะไรให้มันน่าบอกสักนิดสันอะไรกันสันสู้สันสู้ตั้งหาก ห่วงแต่เธอนั่นแหละเดียวถูกฉันบอกรัก ขึ้นมาแล้วจะรับมื ไม่ทันไม่ทัน กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอย่าถอยถอยไปซะก่อนเดี๋ยวรู้กัน เปล่านี่เปล่าอายอะไรนะใครบอกหรอกว่าไม่กล้าแค่รอให้เธอพร้อมหรอกนะโอ้ยฉันพร้อมมาตั้งแต่บ้านแล้วจะเดินเข้าไปคุยเข้าไปแนบข้างเตรียมตัวดีๆได้จะโดนบ้างเครื่องฉันเร่งเธอนั้นไม่รอดจะบอกรักให้เธอร้องโอ้ my god กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว แต่อยากถอยมาดูเชิงก่อนนะก็กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอยากถอยถอยไปซะก่อนนะเดี๋ยวรู้กัน นะ กลัวที่ไหน เกรงใจทำไม บ้าเปล่า เฮ้ย ใครกลัว
สวัสดี
สวัสดีสวัสดีปีใหม่
เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี
สวัสดีสวัสดีชื่นบาน
ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย
สวัสดี
สวัสดีสวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน
สวัสดี
สวัสดีสวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ
สวัสดี
สวัสดีสวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกัน
สวัสดี
สวัสดีสวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย
โอ้โหคุณบี้คุณกันคุณแก้มครับ
สวัสดีครับ
แหมเท่จริงๆ3คนนี้ คุณบี้บอกว่าวันนี้อยากจะเดิมทีบอกนอกจากจะมาร้องเพลงให้ฟังแล้วอยากจะมามอบของขวัญด้วยใช่ไหม
ครับผมวันนี้อยากจะมอบของขวัญให้กับน้องๆด้วยนะครับแล้วก็เป็นของขวัญที่พิเศษมากๆก็คือตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลพระราม2ก็คือจับรางวัลปุ๊บได้น้องขึ้นมาปุ๊บจะพาน้องๆเนี่ยไปซื้อของขวัญที่ชอบเลยครับ
โอ้โห
เลือกอะไรก็ได้เหรอ
อะไรก็ได้พี่บี้จัดให้วันนี้
มาเลย
อ้าวดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีครับได้ไปกับพี่
เลือกได้เลยนะครับ
พาไปเดินเลยนะฮะในห้าง
ไหนเราจัดรายการในห้าง
พระรามสองนี่เลยฮะอ้าว
เต็มที่เลยนะคะน้อง
หมายเลขอะไรครับ
หมายเลข191ครับ
191ครับ อยู่ไหนเดี๋ยวกันขออนุญาตไปพาตัวน้องๆมาครับ
เดี๋ยวคุณ
กันไป
คุณกันไปพาเลยนะคุณกัน
จากไหนครับ191มาจาก จังหวัดอะไรเอ่ย
เจอแล้วครับ
อยู่นี่
มา
ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา2จังหวัดยะลา
มาจากยะลา
ยะลา
คนยะลาและบ้านเราและ
คุณกันพามาเลยฮะ
อ๋อบ้านของแก้มเลย
ตัวเล็กนิดเดียวเลยครับหน้า
อ๋อ
แม่คนหน้าตาดีมาด้วยกัน
โอ้
อุ้มมาเลยก็ได้ครับ
อุ้มมาเลยครับ มานี่คือผู้โชคดี
ตาดีจริง
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรลูก
เด็กหญิงสุรีนาการ็อกนะครับ
สุรีนา
มีชื่อเล่นหรือเปล่าครับ
มีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนาค่ะ
ชื่อนา นาวันนี้พี่บี้เขาอยากจะซื้อให้น้องนาลูกอยากได้อะไรครับ
อะไรก็ได้ค่ะ
ดีเลยดีเลยอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ เดี๋ยวไปเลือกกันนะครับ
ไปเลือกเลยท่านผู้ชมครับเราจะเอากล้องตามคุณบี้กับน้องนาไปตลอดทั้งรายการจนกว่าน้องนาจะได้ของที่ถูกใจ
ครับ
เต็มที่เลยนะคะน้องนา
เต็มที่
เต็มที่ลูก
มีงบประมาณไม่มากประมาณ400,000
เหงื่อตกเลยครับพี่บี้
ผมไม่ถึงขนาดนั้นหรอกฮะ
คนครึ่งดีป่าวะ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ครับ
ไม่ใช่400,000นะลูก600,000
เอาละครับวันนี้รายการตีสิบตกให้ทั้งหมดเลยนะ
เอาจนกว่าจะถูกใจแล้วกันนะเอาจนกว่าจะถูกใจ
ไปเลยเอ้าเชิญเลยครับขอเชิญปรบมือให้
ไปกันเลย มุดลงไปเลยมาไปเลยไปเลยอุ้ยอุ้ย
ในขณะที่ทั้งคู่ไปช้อปปิ้ง
ครับ
ไปแล้ว
นะการทำงานหน่อยก็แล้วกันแก้มยังอยู่ด้วย
จับรางวัลหน่อย
สักหนึ่งรางวัล
จับหนึ่งรางวัลนะครับ
จะจับรางวัลของคุณคริสหอวังนะครับแล้วก็คุณอนันดาเอเวอริงแฮมที่มอบร่วมกันนะเป็นคู่
ชิ้นที่หนึ่งที่มอบมาเป็นอะไรและใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับ
ครับให้คุณ
จับเลยนะครับ
ผู้มอบโชคครับ
คนลึกๆควานลึกๆมาเปิดเลยค่ะ
เปิดแล้ว
เปิดเลยครับหมายเลขอะไรครับ
หมายเลข113ครับ
113
อยู่ตรงไหนเอ่ย
มาจากไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนครับ
113อ๋อ
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่ครับ
เกิดเป็นคนทั้งทีต้องพยายามทำดีที่สุด นอกจากนี้แล้วแต่ฟ้าลิขิตค่ะ
เกิดเป็นคนทั้งทีอยากจนความดีนะครับ แต่ขอให้จนความชั่ว เพราะความชั่วเป็นสิ่งน่ากลัวยิ่งกว่าความตาย
คนพิการที่ไม่มีอวัยวะครบสมบูรณ์ยังประเสริฐยิ่งกว่าคนปกติที่ไม่สามารถแยกชั่วแยกดีได้
Wishing you good times, good health, lots of luck in life and love นะครับ
And very very happy new year.
มาแล้วครับ
มีปัญหาในด้านการฟังนิดหนึ่ง
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ตรงกลางเลยครับ
ชื่อ
โรงเรียนโสตศึกษา
เด็กหญิงอมรินทร์
อมรินทร์
ทุมพลนะครับ
เอาละฮะของขวัญ
คุณคริสหอวัง
มาแล้ว กล่องใหญ่มาก
เอเวอริงแฮม
ครับ
จัดให้ใหญ่โตมโหฬารอยู่ตรงนี้แหละครับ
ไม่รู้อะไรอยู่ในนี้แหละครับ
มาเปิดดูเลย
มาเปิดเองเลยลูก
เปิดดูเลยครับ เปิดดูเปิดเองเลยอ่ะเปิดเองเลยเปิดเลย
มา ช่วย คุณตุ้ยช่วยหน่อยฮะคุณตุ้ยครับเอาอึ๊บอะไรเอ่ยโอ้โหเป็นคอมพิวเตอร์ฮะเบอร์เรอเลยทีเดียว
คุณคริสกับคุณอนันดาโอ้โหนี่เป็นคอมที่แบบ modern ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยเห็นว่าบอกสัมผัสหน้าจอ
สัมผัสหน้าจอได้เลยอ๋อ
เดี๋ยวมันขึ้นมาโอ้โหปั๊บปั๊บปั๊บบนนี้ได้เลย
เมาส์ก็เป็นแบบไร้สายนะฮะ
ชอบไหม
ชอบไหมฮะ สัมผัสได้ด้วยนะ โอ้ถนัดเลย
แล้วไม่มีใครถามผมบ้างหรอกว่าผมอยากได้หรือเปล่า
ไม่ได้ครับเราให้เด็ก
พี่แก้มก็บ่นอยากได้
เห็นแล้วอยากได้ทุกคน
อยากได้เหมือนกันแหละครับ
โอ้โห
ยินดีด้วย
คุณคริสกับคุณอนันดา
ขออีกสักหนึ่งชุด
อยากได้ รับไปเลยโชคดีมาก
ครับขอให้น้องอมรินทร์ไปเลยนะฮะโอเคฝากคุณตุ้ยไปส่งน้องด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณคุณตุ้ย AF ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับคุณตุ้ยครับน้องแก้มกับน้องกันนี่ยังอยู่กับเรา
ยังอยู่ค่ะยังอยู่กับน้องๆค่ะ
ทานอะไรกันแล้วยังอะพวกเราสองคน
ไม่เป็นไรค่ะ มีเยอะแยะให้เลือกทานเดี๋ยวทานกับน้องๆก็ได้
หน้าดูหิวมากเลย
เดี๋ยวไปเสิร์ฟต่อเลยดีไหม
แบบนี้ไม่หิวเท่าไหร่แล้วจริงๆ
ให้ทั้งสองท่านไปดูแลน้องๆต่อนะครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ครับ
เดี๋ยวเจอกัน